สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ ลอง test ดู test ยังไง test ใน ในลักษณะที่ว่า เห็นเขาบอกว่าถ้าเรา test เอ ที เค นะครับโดยใช้ สารมูกเมือกของเราก็คือ แหย่นะครับ แหย่ แหย่ test นะครับแหย่จมูกนะครับ ไปที่ คอนะฮะ อันนั้นอะคือถ้าขีดเดียวก็แสดงว่า ไม่ ไม่ไม่สุ่มเสี่ยงนะครับไม่ไม่ติดนะครับอันนั้นอันนั้นอะก็คือ อีกรูปแบบหนึ่งแต่พอดีผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าให้ใช้เลือดนะครับใช้เลือดตรวจเนี่ย ก็จะเทสว่า เรามี ภูมิต้านทานไหมอันนี้ผมจะลองลองดู ก็คือเจาะเลือด แล้วหยดลงไป แล้วใช้ตัว แอนตี้เนี่ยครับเทสนะครับว่า ถ้ามันขึ้นสองขีดแสดงว่ามีภูมิต้านทานแต่ถ้ามันขึ้นขีดเดียวแสดงว่าไม่มีภูมิต้านทานอันนี้เห็นเขาทำเห็นเขา test นะครับ คราวนี้อันนี้ผมมีชุด test น้ำตาลของผมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูอันนี้เพิ่ง กินเบอร์เกอร์กินเฟรนช์ฟรายแล้วก็กินอ่า อะไรออริ ออริออริ ออริบันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อะไรไม่รู้ ของเขา อันนี้ผมจะลอง test ก่อนนะครับว่า <coughs> ของผมจะอยู่ในจะอยู่เคสไหนนะครับ โอเค อ่ะ ผมจะตรวจน้ำตาลของผมก่อน หลังจากที่กินกาแฟนะครับ กาแฟก็เป็น เอสเปรสโซ่ นะครับ โอเค นี่นะครับ คือ ทำทีเดียวสองอย่างเลยอยากรู้ไง ปึ๊บเอาแอนตี้ออกมานะครับ นี่ เราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ก็ต้องระวัง ว่า เอานิ้วไหนดีเอาตรงนี้ ปั๊บ นะครับ บีบเยอะๆ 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 นะครับ แล้วก็เอาลงไป บีบเยอะๆ บีบเยอะๆ แล้วก็เอาลงไปนะครับ เอาเลือดใส่ ครับ แล้วก็แป๊บ แล้วก็ตรวจชูการ์ปึ๊บนะครับ โอเค อ่ะ น้ำตาลขึ้น อันนี้ปกติอยู่แล้ว หลังอาหารนะครับ หกจุดแปด แต่คราวนี้ผมก็จะมา test ไอตัว anti test เนี่ยครับ อืม นะครับ ก็หยดลงไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ดู มันจะขึ้นไหม เขาบอกว่าถ้ามันขึ้น สองขีดก็แสดงว่าในเลือดนะฮะ มันมีแอนตี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้น มันขึ้นขีดเดียวก็แสดงว่าในร่างกาย ไม่มีภูมิต้านทานนะครับ เห็นเขาเทสนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมก็ลองทำตามเขาดูแหละใส่ อ่ะ สามแล้ว สี่ ห้า อ่ะ ห้าหยดไป นี่ใช้เลือดนะครับ เห็นเขาทำ อาจจะปล่อยทิ้งไว้ไหมก็ขึ้นขีดเดียวอยู่ดี นี่ใช้เลือดตรวจนะครับ เท่าที่ดูก็ผลออกมาก็เป็น เนกาทีฟ นะครับ ก็เท่าที่ดูก็เหมือนไม่เป็นอย่างที่คลิปเขาทำนะฮะ <laughs> อันนี้ก็พิสูจน์ตามที่เขาทำทำกันนั่นแหละที่เห็นเขาทำ แต่ท้ายที่สุดมันก็ผลมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะลองทำดูหรือว่าใครจะเชื่อแบบไหนก็ลองดูนะครับ จากที่ลองดูก็ผล ATK เนี่ยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ฉะนั้นการที่จะตรวจคิดว่าผลจะเป็นไปว่าติดหรือไม่ติดเนี่ยไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนก็อาจจะแหย่ไม่ไม่ถูกนะฮะ บางคนก็แหย่ขึ้น บางคนก็แหย่ลงอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่ได้แหย่ลึกหรอก ฟอร์มว่าทำเฉยๆ เพราะว่ามันก็เจ็บไหมล่ะ กับการที่จะแหย่ลึก บางคนเขาก็หมุนหมุนที่โพรงจมูกแล้วก็มาตรวจอะไรประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็แชร์ คลิปนี้ก็แชร์เป็นวิทยาทาน เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ